สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ฟิล์มนะคะ จะมาระบายสีน้ำนะคะ
ค่ะ
จากปูนปลาสเตอร์ค่ะ แล้วก็ได้มาจากร้านทุกอย่าง10 บาทนะคะ คือมันถูกมาก ก็คือแบบอย่างละ10 บาทใช่ไหมอันนี้ก็10 บาท10 บาท ฟิล์มก็เอามาเล่นนะคะ
ละ10 บาทที่เดอะมอลล์งามวงค่ะ
ใช่ค่ะนี่นะคะ จะเป็นที่ระบายสีน้ำนะคะ ของฟิล์มจะเป็นหมูนะคะ อยู่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะ ที่มันมีหมูหลาย ๆ ตัวเป็นครอบครัว
ของน้องฟิวนะคะก็เป็นเพนกวินค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็จะมีสีมาให้แล้วก็พู่กันนะคะ แต่ว่าฟิล์มจะเอาสีน้ำมาเพิ่มด้วยเพราะว่าสีแค่นี้คงไม่พอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราแกะก่อนเลยนะคะ
ค่ะ แกะต้องแกะด้านหลัง
แกะไง คือ
ต้องฉีก
มันไม่มีให้แกะ
โอ้โห นี่นะคะก็จะเป็นสีก็จะมีสีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองสีเขียว
บ้าง นี่คือหมูฟิล์ม
อุ้ยเพนกวิน เพนกวิน
โอ้เขามีพู่กันให้ด้วย
นี่นะคะก็จะเป็นเพนกวิน พี่ฟิล์มละ10 บาทนี่คุ้มเนาะ ได้หลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ของน้องฟิล์มนะคะ ก็จะทำเป็นเพนกวินสีแบบหลากหลายนะคะ ก็คล้ายๆแบบสี rainbow อะไรพวกนี้
เรนโบว์จริงเหรอ ของฟิล์มนะคะจะเป็นหมูสีชมพูค่ะ
ค่ะ
รองพื้นสีชมพูก่อน ว่างๆนะคะ ไม่มีอะไรเล่นก็ประหยัดดีเหมือนกันนะคะ10 บาทเอง
พี่ฟิล์มสีอะไรผสมอะไรได้เป็นสีน้ำตาลนะ
ส้มกับดำ
ไม่มีส้มและดำ พี่ฟิล์มหยิบให้หน่อยสิหนูอยากได้สีน้ำตาลนิดนึง
เออเนาะเราก็มีหลอดสีน้ำตาลเราจะผสมทำไม
ขอตีดเดียว เอาตีดหนึ่งอะของน้องฟิวนะคะ ที่จริงคิ้วเพนกวินก็จะเป็นแบบปกติใช่ไหมเหมือนคิ้วคนเราเนี่ยแหละ แต่น้องฟิวนะคะจะเป็นผสมพันธุ์ค่ะ ผสมพันธุ์กับ Angry Bird คิ้วปิง
Angry Bird <laughs> คิวปิง
คิ้วปิง คิ้วปิง ที่จริงหนูไม่ได้ตั้งใจไปคิ้วปิงหรอก เพราะน้ำมันไหลตุก ก็เลยเป็นคิ้วปิงเลยดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ
ฟิล์มจะระบายไปเรื่อยๆแล้วก็สีชมพูอีกนิดนึงก็ตรงมือเขานะคะ
นี่ฟิล์มจะใส่เสื้อให้เขาไหมอ่ะ
ใส่สีเสื้อเขามีสีส้มฟ้า อะไรอีกอะเหลืองเขียวมิ้นท์
เหลือง พี่ฟิล์มเอาสีอะไร เขียวมิ้นท์
เหลือง
เอา
ตอนนี้นะคะของฟิล์มก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือฐานนะคะ ก็ระบายง่ายมากเลยนะ
หนูขึ้นเหลือฐานค่ะ ตรงนี้จับได้แล้วใช่ไหม
ฟิล์มจะจับ
รู้สึกเขาแห้งเร็วมากเลยนะ
แต่ก็ระวังหน่อยนะน้องฟิว
ที่เหลือแห้งหมดแล้ว เหลือแค่ตรงขอบกับเล็บเขา
ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ระบายสีเสร็จแล้วค่ะสำหรับชุดระบายสี10 บาทค่ะ ก็สวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นหมูเพปปาพิก
กับเพนกวิน
ใช่ ตอนนี้นะคะฟิล์มลืมไปว่าขาดแก้มกับปากนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นสีแดง น้องฟิวขอใช้พู่กันอันนั้นดี
อ่ะแป๊บเช็ดก่อน
เอา
ต่อไปเป็นสีชมพู โอ้โหแก้มแบบ โอ้ ทุกตัวมีแก้มหมด แม้แต่ผู้ชายก็ยังมี
นี่ได้แล้ว ของฟิล์มนะคะก็เสร็จแล้วค่ะ มีทั้งแก้มมีทั้งปากนะคะ ตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ เพปพาพิก
ปิ๊งปิ๊ง
น้องหมู นี่นะคะของน้องฟิวค่ะ เป็นไงบ้างน้องฟิว
น่ารัก
ตรงไหน
ก็ตรงนั้นแหละ
ละเล่นละเล่น เอาเนี่ยพี่บอกให้เอาอันนี้มาวางทำไม
ตรงไหน ไม่ต้องหรอก นี่ต่อไปต้องเป็นสีอะไรเนี่ยสีน้ำเงิน
เหมือนพี่ตอนเด็กๆอะพอระบายไม่สวยฟิล์มทาเละเลยอะ ไม่สนใจเลย
นี่ค่ะของน้องฟิวเดนเดน
ไหนบอกแห้งแล้วรอยนิ้วมือ เต็มหน้าเพนกวินเลย
ไม่ใช่มันเหมือนอะไรอ่ะเป็นช่างซ่อมเหมือนซ่อมเพนกวินให้เป็นส่วนประกอบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ระบายสีเสร็จแล้วค่ะนี่นะคะผลงานของฟิล์มแล้วก็ของฟิวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะจะให้เพื่อนตัดสินนะคะว่าของใครจะสวยกว่ากันเป็นชุดระบายสี10
ค่ะ
บาทค่ะ
เพื่อนๆต้องคอมเมนต์ข้างล่างนะคะใต้คลิปใต้คลิปใต้คลิป
ของฟิล์มสวยกว่า
ต้องให้เพื่อนๆตัดสินค่ะ ให้พ่อตัดสินได้ไหม
พ่อบอกเอาของน้องฟิว
เย
เอาไป้เก็บ
อ้าวอีกแล้วอีกแล้ว
เก็บในถังขยะ
แบบมือ จับมือ
อะไรของเธอไปถังขยะยังจะจับมืออีกยังจะเล่นนะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel บ๊ายบาย